กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนักดนตรีที่สามารถสีไวโอลินได้อย่างไพเราะมาก เขาเดินทางท่องเที่ยวไปโดยลำพัง กระทั่งวันหนึ่ง เขารู้สึกว่าการอยู่เพียงลำพังนั้นทำให้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนน่าใจหาย เขาน่าจะหาเพื่อนร่วมทางสักคน นักดนตรีจึงได้หยิบไวโอลินขึ้นมาบรรเลงเพลง เสียงเพลงดังก้องไปทั้งป่า ไม่ช้าก็มีหมาป่าเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดกับเขาว่า ท่านสีไวโอลินได้ไพเราะจับใจเหลือเกิน หากท่านสัญญาว่าจะสอนข้าเล่นไวโอลินบ้าง ข้าจะอาสาเป็นเพื่อนเดินร่วมทางไปกับท่าน แต่นักดนตรีคิดว่าหมาป่าไม่คู่ควรเลยที่จะเป็นเพื่อนเขา จึงออกอุบายเพื่อหาทางหนีหมาป่าตัวนั้น ได้สิ ข้าจะสอนไวโอลินให้เจ้า แต่เจ้าต้องฝึกสมาธิเสียก่อนนะ เมื่อหมาป่าถามถึงวิธีการฝึก นักไวโอลินจึงชี้เข้าไปที่โพรงไม้ แล้วบอกให้หมาป่าเข้าไปอยู่ในนั้น เมื่อหมาป่าเข้าไปอยู่ในโพรงไม้ เขาก็กลิ้งก้อนหินเพื่อที่จะปิดทางเข้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกับกล่าวว่า เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนของข้า ไม่คู่ควรที่จะเดินทางร่วมไปกับข้าหรอกนะ เจ้าหมาป่าสกปรก นักดนตรีออกเดินทางต่อไปได้อีกสักพัก จึงหยิบไวโอลินขึ้นมาเพื่อบรรเลงเพลงอีกครั้ง โดยคิดในใจว่า คราวนี้คงจะได้คนที่คู่ควรมาเป็นเพื่อนสักที ไม่นานนักก็มีสุนัขจิ้งจอกเดินทางมายังสถานที่ที่เขาเล่นไวโอลินอยู่ พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า เพลงของท่านไพเราะเหลือเกิน ถ้าท่านสอนให้ข้าบรรเลงเพลงได้อย่างท่านบ้าง ข้าจะอาสาเป็นเพื่อนเดินร่วมทางไปกับท่าน แต่นักดนตรีก็ยังไม่พอใจที่จะเป็นเพื่อนกับสุนัขจิ้งจอก เหมือนเดิมเขาจึงเอ่ยขึ้นว่า ได้สิ การบรรเลงเพลงไม่ยากหรอก แต่เจ้าต้องฝึกกำลังนิ้วเท้าของเจ้าเสียก่อน สุนัขจิ้งจอกจึงได้ถามวิธีการฝึก นักดนตรีจึงได้เอ่ยขึ้นว่า เจ้าจะต้องยื่นเท้าของเจ้ามาให้ข้าเสียก่อน เมื่อสุนัขจิ้งจอกยื่นเท้าไปให้นักดนตรี นักดนตรีก็นำเชือกมาผูกที่เท้าของสุนัขจิ้งจอก แล้วมัดไว้กับต้นไม้ พร้อมกับกล่าวว่า เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางไปกับข้าหรอกนะ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ กล่าวจบ นักไวโอลินก็เดินทางต่อ เดินทางมาอีกไม่ไกล เขาก็บรรเลงเพลงขึ้นอีกครั้ง คราวนี้จะต้องไม่พลาดเหมือนครั้งที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เดินมาหาเขากลับเป็นเพียงกระต่ายตัวน้อยๆ เพลงของท่านช่างไพเราะเหลือเกิน ถ้าท่านสอนให้ข้าเล่นไวโอลิน ข้าจะขออาสาเป็นเพื่อนร่วมทางไปกับท่าน นักดนตรีไม่รอช้าตรงเข้าไปจับกระต่ายผูกไว้กับต้นไม้ทันที เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนของข้าหรอกนะ เจ้ากระต่ายอ่อนแอ หมาป่าที่ถูกขังไว้ในโพรงไม้ โกรธนักดนตรีมากที่ดูถูกมัน มันพยายามที่จะผลักก้อนหินแล้วออกมาจากโพรงไม้ให้ได้ จนที่สุดมันก็ออกมาได้ แล้วเริ่มออกวิ่งเพื่อตามหานักไวโอลิน จนกระทั่งมาเจอกับสุนัขจิ้งจอก มันช่วยกัดเชือกจนสุนัขจิ้งจอกหลุดออกจากต้นไม้ ทั้งสองก็วิ่งมาเจอกระต่ายอีก จึงช่วยกันกัดเชือกให้กระต่าย ทั้งสามช่วยกันตามหานักไวโอลิน เพราะหวังที่จะแก้แค้น ส่วนนักไวโอลินก็ยังไม่เลิกล้มที่จะหาเพื่อนร่วมทาง เขาจึงบรรเลงเพลงอีก และสักพักก็มีคนตัดไม้ท่าทางดุดันเดินเข้ามาหาเขา เสียงไวโอลินของท่านไพเราะมาก ช่วยบรรเลงให้ข้าฟังอีกครั้งจะได้หรือไม่ แล้วข้าจะอาสาเป็นเพื่อนร่วมทางไปกับท่าน แม้คนตัดไม้จะเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันกับเขา แต่นักดนตรีก็ยังไม่พอใจท่าทางที่ดูป่าเถื่อนของคนตัดไม้อยู่ดี จึงคิดจะปฏิเสธ แต่ยังไม่ทันจะได้เอ่ย คนตัดไม้ก็มองเห็นหมาป่า สุนัขจิ้งจอกและกระต่าย วิ่งตรงมาหานักดนตรีด้วยแววตาที่ดุดัน คนตัดไม้จึงยกขวานขึ้น พร้อมกับวิ่งเข้าไปขวางทางสัตว์ทั้งสามอย่างรวดเร็ว เมื่อทั้งสามเห็นขวานอันคมกริบกระทบแสงแวววับก็เกิดความกลัว จึงพากันวิ่งเตลิดหนีไปคนละทิศคนละทาง นักดนตรีจึงสำนึกได้ว่าเขาไม่ควรดูถูกผู้อื่นและตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น นักดนตรีจึงบรรเลงเพลงให้คนตัดไม้ฟังอีกครั้งเพื่อผูกมิตร ทั้งสองจึงได้ออกเดินทางร่วมกันนับตั้งแต่นั้นมา